นะ
ชินชินชิน ผ่านหนึ่งด่านเอาสีอะไร สองลูกสองลูกครับอ่าเดี๋ยวพ่อถือกันนึงยังไม่ลงอีกลูกนึง โอ้
เอ็งจะเอาวันไหน เอาไปได้แล้ว
ไปไปต่อเลยด่านอื่นต่อไป ไป
พ่อน้องชอนระบายสี
โอเคไปไปเลือกรูปเลย
พ่อไป
เอาเลือกรูปเลยครับชิน
พ่อเลือก เลือกรูปได้เลยค่ะ ไม่ระบายเลยเลย
ก็ไม่ขึ้นจอก็จะเละอ่ะ
แม่คิดว่าพี่กำลังทำอะไรอยู่เหรอ แม่ดูสิ
ไหนโอ้
เอาเลย
ตอนดูนี่ดิข้างหน้าว้าว โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว
ระบายสียังคะ ด้านนี้ได้เลยค่ะ เลือกภาพที่ตัวเองอยากระบายได้นะคะหรือว่าเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ
จากความเข้าอกเข้าใจกันเลยนะครับ
พร้อม
และคุณพ่อคุณแม่คนไหนพาเด็กๆนะครับ ไปทางทิศทางไหนนะฮะเรา
ชินอยากเขียนตรงไหน มันมีหลายสีอ่ะตรงนี้โล่งๆอ่ะลองเขียน
ตรงไหน
อ๋อปลา
นะคะว่า mission ตรงนี้ complete เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รับของรางวัลได้เลย
ท่าน เขียนลาย
อ๋อ เปลี่ยนไปตาม พ่อเรารับได้ยัง
อ่ะได้สามดวงแล้ว
เย
มาเล่นกับน้องอีกไหม
้ ชินชินขอบคุณพี่ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับเหรียญของน้องอันหนึ่งครับรับจากน้อง
ใส่ไปเลย
โอเคสองกระโดดกระโดด เย้